เอาละครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม อภินิหารไวกิ้งนะฮะ <laughs> กูตั้งชื่อเกมเขาใหม่แยะไอเวนเออเกมนี้ก็เป็นเกมเกมเอ่อ ขี่มังกร PVP กันสนุกสนุก หก วี หก กันนะครับ เป็นเกมฟรีใน Steam เพิ่งเปิด วันที่สองคือเมื่อวาน วันที่ผมเล่นคือวันที่สามนะ เพิ่งวางให้เล่นฟรีที่ในระบบ Steam นะ สามารถเข้าไปเล่นกันได้ เกมสนุกจริงผมบอกกันนี่แหละ โหมดนี้ต้อง แย่งกันเงินคนส่งเงินให้กับเอ่อฐานเรา โอ้ มา ขั้นแรก นี่มังกรขนเงิน เราต้องไปเก็บมันไอ้เหี้ยเพื่อนเพื่อนแย่งมาแล้ว เราไม่เก็บฮะ <laughs> แต่เราไปฆ่าคนดีกว่า สนุกกว่า เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น เอาดิ มาดิ มาดิ กูฝึกมาแล้วนะ มันพุ่งมาแล้วว่ะ มันพุ่งมาแล้วว่ะ เอ้ยผมไม่มีที่พุ่งเว้ย ผมไม่มีพุ่งใจเย็น คิดว่าผมขอตั้งหลักก่อน ไม่ได้ มาดีเฮียกูพุ่งแล้ว เอ้ยตัวกูเป็นโกไลเดอร์ เฮ้ย ลองหน หายตัว หายตัวไปแล้ว หายตัว เฮ้ยเก็บตังค์มั้งด้วยว่ะเฮีย ฮือ เก็บตังค์เก็บตังค์ โอ้โหเก็บได้แค่สิบเก้าเหรียญไอ้เหี้ยสิบเก้าทอง ฮึบ โหไม่โดน โดนกูเผาแหละ เพื่อนเผามัน สวย ตายเปล่าวะ ตายเปล่าไม่รู้ เกมเกมมันไวไป เกมมันไวมาก ใครดูแล้วงงก็ พยายาม พยายามเอ้ยลอดช่อง <laughs> ขนาดผมเล่นผมยังมึนเลยเวลามันไวจัดอะเกมเนี้ย นี่ผมเข้ามาในฐานมันแล้วนะ หืมชนคือ ที่ไม่น่าเข้ามาในฐานมันเลยอะลองหนดูว่า เก็บเก็บตังค์เก็บตังค์สวยหกสิบหก เฮ้ยโอ้โหมันนำเราเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ที่นี่เก็บ เก็บ กุญแจเราไป อันนี้เก็บกุญแจเราไป ผมมันไปแล้วว่ะ เชื่อผมมันจะตาย เฮ้ยผมจะแตกผมแตกผมแตก เออเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้วอร์มให้มันไปก่อนฮะตอนนี้เงินเรามาโหเงินมันนำไปพัน พันกว่า โอ้โห เฮ้ยผมต้องเก็บตังค์มั้งแล้วว่ะ ไม่เก็บไม่ได้ว่ะ แต่ก่อนเก็บขอเผานี่ก่อนแล้วกัน หรือ เฮ้ยหายตัว ไป เผา เฮ้ยเกาะไม่มี ไอ้ที่สามเก้ากูส่งก่อนก็ได้วะไม่ใช่ตังค์ยิ่งไม่มีอยู่ เฮ้ย เอ้ย เฮ้ย มา ขอเริ่มเกมใหม่แล้วกัน ตามเมื่อกี้คิดซะว่าวอร์มแล้วกันนะ ตามเมื่อกี้ มาตานี้เอาจริงแล้ว โอ้เอาจริงแล้วมา มา step เดิมเลยเก็บตังค์ ฝั่งนั้นก็ไม่น่าจะเท่าไหร่หรอกมั้ง <laughs> ไม่น่าจะเท่าไหร่หรอกมั้ง ไปเก็บตังค์ หาตังค์ดีว่า ไปแล้วจ้าร้อยโกร้องหนด้วย เดี๋ยวมีคนเห็น ร้อยโกแรกต้องเป็นของเรา ไม่ เฮ้ย เราเยอะกว่ามัน เอ้ย บินชน เอ้าเฮียไม่เจ็บ ขี้มัวมัวดูตังค์ข้างบน เฮ้ย เพื่อนเราเปิดศึกกันแล้วว่ะ เราจะไปช่วยเพื่อนดีไหม หรือว่าเราจะเก็บแต่เงินดี ใช่ เราเก็บแต่เงินดีว่ะ เฮ้ย นายบินเร็วเกิน เฮ้ย หลัง ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ย สูสีว่ะ ครั้งนี้เงินสูสีว่ะ เล่นเล่นเป็น พวกเราเล่นเป็นกัน งั้นเดี๋ยวให้เพื่อนเก็บตังค์แล้วกัน เดี๋ยวเราขอไปแบบบู๊ลุยแหลกหน่อย เฮ้ย เก็บกุญแจให้เพื่อนก่อน กุญแจไหนวะ เก็บกุญแจให้เพื่อนก่อน โอ้ยเหี้ยน่าเอากุญแจไว้ โห มันเข้าบ้านมันว่ะ ไปละ เฮ้ย เชี่ยเกือบโดน เกือบโดนหรือโดนไปแล้ว เฮ้ย ตังค์มันมีสองร้อย มีคนอยู่แถวผม เดี๋ยวขอดิ่งลงล่างก่อน ใจเย็นๆ เฮ้ย ไม่มีใครไปเอากุญแจจริงดิ ไอ้คลิปมันสี่ร้อยแล้วนะเว้ย กุญแจแม่งบินอยู่แต่แถวบ้านว่ะ อย่างชอบเลยอ่ะ โห มันก็อยู่แต่ในบ้าน เฮ้ย เชี่ย กูโดนเผาโดยไม่รู้ตัว ตังเรานำมันอยู่ ไม่ต้องกลัวอะไรเยอะแยะ เอ้ย มันได้เพชร ได้เพชร โห มัน มันไปแถวบ้านมันผมไม่ไปแล้วกันนะ ถิ่นแม่งเดือด เฮ้ย กูหลบ ดีเต้า ล่องหนด้วย ไหนดูซิ เจอแล้ว บาร์เลยตรงนี้ กูไล่เผา เฮ้ยโอ้โห พวกเยอะ พวกมันเยอะไอ้เหี้ย พวกมันเยอะพวกมันเยอะพวกมันเยอะใจเย็นใจเย็นน้อง เชี่ยสรรหาเก็บตังค์มั้งเดียวว่าว่ะ สรรหาเก็บตังค์มั้งเดียวว่า เฮ้ยตังค์เรานำว่ะ เฮ้ยเรามีสิทธิ์ชนะแล้วอ้าว เราโดนขโมยเพชรไป เพชรอยู่ไหน ไปล่าไล่ล่าเพชรกัน เอ้ยเฮียชนเอาเพชรมาเออสวยเพื่อนเฮ้ยเราคิวหนึ่งแล้วภูมิใจนะ ข้างบนหัวเรามี เฮ้ย เฮ้ยนาย นายมาที่เราทำไม เผาระเบิด เผาตายตัวสวยดิโคตรมันอ่ะ เอ้ยเอ้ย <coughs> Victory โคตรสนุกไปกันต่อต่อเกมตาที่สอง แรกๆเราขอจะเก็บตังค์หน่อยแล้วกันจะไม่บูบุกอะไรเยอะ โอ้ ไปแล้วล่องหน เราเข้ามาอยู่ถิ่นมาแล้วไปดีกว่า ขอหกขอหกสิบหกโกนี่เข้าบ้านก่อน ไปเลย ขอว้าไปหน่อยขอว้าไปหน่อยขอว้าไปหน่อย ว้าว อยู่ข้างบนกัน เผา เผาไม่โดน ไอ้เหี้ย เหี้ยเหินสู้ฟัดเหรอ แป๊บหนึ่งขอตั้งหลักก่อนมันเหินสู้ฟัดว่ะ เก็บตังค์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  เชี่ยลงหมดแล้วไปแล้ว ข่วยเอ้ยบินติด เฮ้ยมีเงินใหญ่ ขอ ขอสักนิดขอสักหน่อย โอ้ยไปแล้วสองร้อยเฮียตายไม่ได้ เขาคลังเขาคลัง เชียงนั้นมีเงินใหญ่ เงินใหญ่ต้องเป็นของเรา เงินใหญ่ต้องเป็นของเรา หลังบ้าน หลังบ้าน จังหวะนี้ จังหวะนี้ เผาเผาไปไหนแล้ววะ เฮ้ยข้างหน้าเอาข้างหน้าก็ได้ เฮ้ย กูพุ่งตายเหี้ย โดนขนาดนั้นไม่ตายก็บ้าแล้ว เฮ้ยเหี้ยระเบิด ระเบิด ระเบิด ของกู เหี้ยระเบิดอยู่กับมัน ระเบิดอยู่ไหนวะ เฮ้ยเกมมันไวจัดแบบมองไม่เห็นเลย แป๊บนึง อุ้ยเพื่อนโอ้โห เหี้ยเพื่อนโคตรสุด เพื่อนเราสุดจัดอะเฮ้ยชนะแล้วเราวินแล้วเนี่ย เราวินแล้วเนี่ย ชิวๆสบายๆเฮ้ย กูแปลงร่างแล้วสัตว์เอ้ยใครวะเมื่อกี้ ไหนขอดูตัวดิ มึงเหรอ มึงเหรอ ฮือ ช่องแคบมาละกา ช่องแคบมาละกา จะเอาปะล่ะ จะเอาปะล่ะสองคิวจะเอาปะล่ะ เอออันตีหมด อีกสามสิบวิชนะแล้ว ชิวๆสบายๆ ไหนดูดิมีใครห้าวอยู่ไหมข้างหน้า ขอเผาหน่อย ขอเผาหน่อยดิ ชิมังกรย่างเอ้ย โหเกมไวจัด เกมไวจัด เฮ้ยล่องหน <laughs> เกือบแตก เกือบแตก ขอเกาะก่อนเชี่ย ชนะว่ะ victory win win อ่ะอืม สองเกมไม่แพ้บอกแล้วอย่าให้เอาจริง ผมก็แบบยิงได้ตลอดแต่ไม่เคยฆ่าไม่ได้ฆ่าสักที ที่ที่ห้างดีวะไอ้เหี้ยเกมหน้าเดี๋ยวกูขอแก้มือสัตว์ขึ้นที่หนึ่งโชว์ มาเกมหน้าเดี๋ยวผมจะมาขอแก้ตัวขึ้น top สามไม่ได้ ไม่สามก็สองไม่สองก็หนึ่งเดี๋ยวผมจะทำให้ได้เลยรอบหน้า เดี๋ยวเจอกัน